สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับเราสองคน น้องรู้ครับ
หนูเตือนค่ะ
กับเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ
ข้อแรกคือ ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด การรักษาความสะอาดของร่างกาย เสื้อผ้า และของใช้ เป็นการดูแลสุขภาพเบื้องต้นที่สำคัญ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกและเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะคะ
ข้อที่ 2 รักษาฟันให้แข็งแรง และแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง ฟันมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร การดูแลรักษาฟันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะหากดูแลฟันไม่ดี ก็จะทำให้ฟันผุ และเกิดอาการเจ็บปวด ทานอาหารได้น้อย เกิดผลเสียต่อร่างกายตามมาได้ครับ
ข้อที่ 3 ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหาร และหลังการขับถ่าย มือที่ไม่สะอาดอาจนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ ดังนั้น ควรล้างมือให้สะอาดอย่างถูกวิธีก่อนกินอาหาร สัมผัสใบหน้า และหลังเข้าห้องน้ำ ไอจาม และสัมผัสสิ่งสกปรกนะคะ
ข้อที่ 4 กินอาหารสุก สะอาด ปราศจากอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด การกินอาหารที่ปนเปื้อนอาจก่อให้เกิดโรคต่างๆ เราจึงควรกินอาหารสะอาดให้ครบ 5 หมู่ ไม่ทานหวาน มัน เค็มเกินไปด้วยนะครับ
ข้อที่ 5 งดบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ บุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ เป็นอบายมุขที่ก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพ ร่างกายและจิตใจ จึงควรลดละเลิกกันนะคะ
ข้อที่ 6 สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ครอบครัวที่อบอุ่นเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับทุกชีวิต ทุกคนในครอบครัวควรให้ความสำคัญ เคารพกัน เมื่อมีปัญหาก็ปรึกษาหารือช่วยเหลือกันนะครับ
ข้อที่ 7 ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท อุบัติภัยทำให้เกิดการสูญเสียมากมาย เริ่มที่ตัวเราใช้ชีวิตอย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท เคารพกฎจราจรกันด้วยนะคะ
ข้อที่ 8 ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี ออกกำลังกายทุกวันหรือเล่นกีฬาเป็นประจำเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง และอย่าลืมไปตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะครับ
ข้อที่ 9 ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ จิตใจที่ร่าเริงแจ่มใส ส่งผลให้ร่างกายมีสุขภาพดี เราควรมองโลกในแง่ดี รู้จักให้อภัย เมื่อมีความเครียดควรปรึกษาคนรอบข้างนะคะ
ข้อที่ 10 มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม เราอยู่ในสังคมเดียวกัน มีจิตอาสา ดังนั้นควรแบ่งปัน ช่วยเหลือกัน ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างสังคมที่น่าอยู่ร่วมกันนะครับ